หลวงพ่อเขียว หลวงพ่อขาว หลวงพ่อเภา คู่บ้าน พัดสาร คู่เมือง พิพิธภัณฑ์ ลือเลื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม เลิศล้ำหัตถศิลป์ แผ่นดินลิเก ที่อำเภอบ้านแพรก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง นั่นก็คือหลวงพ่อเขียว หลวงพ่อขาว และหลวงพ่อเภา ที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวอำเภอบ้านแพรก และชาวอำเภอใกล้เคียงค่ะ ที่อำเภอบ้านแพรก นอกจากจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่นับถือกันมากแล้ว ยังมีพิพิธภัณฑ์ที่เป็นศูนย์การศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมบนลุ่มแม่น้ำลพบุรี ตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านแพรกประชาสรรค์ที่ได้รวบรวมเอาของเก่าและของพื้นบ้านบนลุ่มแม่น้ำลพบุรี มารวมไว้เพื่อให้ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนได้รับชมค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมของดีประจำอำเภอบ้านแพรก เราไปรับชมประวัติความเป็นมาของอำเภอบ้านแพรกกันก่อนนะคะ
อำเภอบ้านแพรกฉายานามงกุฎแห่งพระนครศรีอยุธยา เพราะอำเภอบ้านแพรกเป็นอำเภอที่อยู่ตอนบนสุดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรียกว่าตำบลแพรก ต่อมาปีพุทธศักราช 2480 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอ ใช้ชื่อว่ากิ่งอำเภอบ้านแพรก และเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2502 จึงได้ยกฐานะเป็นอำเภอจนกระทั่งปัจจุบันค่ะ สำหรับคำว่าแพรกนั้นมีที่มาของชื่อจากทางแยกของแม่น้ำที่เปลี่ยนทางเดิน คือแม่น้ำลพบุรีสายเก่า กับคลองตาเมฆมีเรื่องเล่าว่าตาเมฆเป็นชาวสุพรรณบุรีมารับราชการในกรุงศรีอยุธยาพร้อมกับบิดา มีหน้าที่ดูแลช้างหลวง ตาเมฆได้นำโขลงช้างมาพักเลี้ยงอยู่ริมแม่น้ำลพบุรี โขลงช้างเดินทางขึ้นลงในแม่น้ำลพบุรี เกิดเป็นลำรางกลายเป็นคลอง จึงได้ชื่อว่าคลองตาเมฆจึงเป็นที่มาของทางแยกแม่น้ำกับคลองที่เรียกกันว่าบ้านแพรกมาจนปัจจุบันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะอำเภอบ้านแพรกมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่อมใสและเคารพศรัทธาของประชาชนทั่วไปมากถึง 3 องค์ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือหลวงพ่อขาว หลวงพ่อเขียวและหลวงพ่อเภา และตอนนี้จะอยู่ที่วัดหลวงพ่อขาว หรือว่าวัดนครโปรดสัตว์เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อขาว 1 ใน 3 พระพุทธรูปที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอบ้านแพรกค่ะ และเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว พวกเราก็มาสักการะบูชาหลวงพ่อขาวกันเลยดีกว่าค่ะ วัดหลวงพ่อขาว หรือวัดนครโปรดสัตว์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลคลองน้อย อำเภอบ้านแพรกค่ะ เดิมเป็นโคกวัดร้าง มีแนวอิฐก่อและซากพระพุทธรูปที่ชำรุดหักพังมากมาย สันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา คงถูกทิ้งร้างคราวเสียกรุงศรีครั้งที่2 มาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ประชาชนจึงร่วมกันสร้างวัดขึ้นมาใหม่ค่ะ มีเรื่องเล่าว่าเมื่อก่อนโคกร้างแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงในฤดูน้ำหลาก และเป็นโคกสูงที่ปลอดภัยจากน้ำท่วม ครั้งหนึ่งเกิดมีควายตาย เจ๊กซุนจึงได้ชำแหละเนื้อควาย แต่ปรากฏว่ามีดไม่คมพอ ก็เลยเอามีดไปลับกับหินทรายที่เป็นส่วนหัวเข่าของพระพุทธรูป ปรากฏว่าเจ๊กซุนเกิดปวดหัวเข่าขึ้นมาอย่างรุนแรง หัวเข่าบวมมากขึ้นเรื่อยๆ รักษายังไงก็ไม่หาย คนเฒ่าคนแก่ก็เลยให้ไปบนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โคกร้างแห่งนั้น จะจ้างช่างมาปั้นต่อเป็นองค์พระถวาย วันรุ่งขึ้นเจ๊กซุนหายปวดหัวเข่าอย่างปาฏิหาริย์จึงจ้างช่างมาต่อชิ้นส่วนพระพุทธรูปเป็นปางมารวิชัยขนาดใหญ่ ทาด้วยปูนสีขาว ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าหลวงพ่อขาว ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านแพรกและบริเวณใกล้เคียง จนโคกแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเป็นวัดในเวลาต่อมา จนชื่อวัดหลวงพ่อขาวค่ะ และทุกวันขึ้น1ค่ำเดือน 5 และเดือน 12 ของทุกปี ก็จะมีงานไหว้พระปิดทองหลวงพ่อขาวเป็นงานใหญ่ที่สนุกสนาน ประชาชนจะหลั่งไหลกันมานมัสการกันอย่างไม่ขาดสาย และมีสินค้าพื้นเมืองวางขายมากมายเลยทีเดียวค่ะ วัดหลวงพ่อขาว ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นวัดนครโปรดสัตว์ เพราะหลวงพ่อขาวเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวบ้านแพรกตลอดมาค่ะ ค่ะแล้วเมื่อเราไปสักการะหลวงพ่อขาวกันมาแล้ว ตอนนี้จิวก็จะพาคุณผู้ชมมาสักการะหลวงพ่อเขียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอบ้านแพรก เป็นวัดที่เก่าแก่ เดิมชื่อว่าวัดข้าวเขียว หรือว่าวัดพุ่มข้าวเขียว แต่ว่าชาวบ้านเรียกติดปากกันว่าวัดพระเขียวค่ะ ตามลักษณะของพระพุทธรูปหินทรายสีเขียวแกมเทาที่ขุดพบ และประดิษฐานอยู่ณวิหารแห่งนี้ค่ะ วัดพระเขียวเป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก เป็นทางผ่านของทัพข้าศึก จนเมื่อเสียกรุงครั้งที่สอง พระเณรและชาวบ้านต่างก็หนีเอาตัวรอด จนกลายเป็นวัดร้าง เมื่อบ้านเมืองสงบ ประชาชนจึงกลับมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนกันใหม่ค่ะ วันหนึ่ง หลวงพ่อเขียวได้เข้าฝันคนในหมู่บ้านว่าท่านจมดินอยู่ให้ขุดขึ้นมา ชาวบ้านจึงช่วยกันขุด พบชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินทรายสีเขียวอมเทาขนาดใหญ่ จึงมาวางไว้บนแท่นฐาน โดยยังไม่ได้ต่อองค์พระ ต่อมาพระอุปชาเชย ได้ว่าจ้างชาวจีนสามีภรรยามาซ่อมองค์พระจนเสร็จ กล่าวกันว่า หลวงพ่อได้ให้ลาภแก่ชาวจีนสองสามีภรรยานั้น พร้อมทั้งบรรดาทายกและกรรมการวัดในครั้งนั้นด้วยค่ะ ค่ะและในปีพุทธศักราช 2487 มีเรื่องเล่าไว้ว่าอยู่มาวันหนึ่งเด็กๆที่วัดเนี่ยกินข้าวกัน แล้วก็ไปเล่นกันตามภาษาเด็กๆในวัด ก็คือเหมือนมีการแสดงลิงลมอยู่ การแสดงก็แสดงไปแสดงมาอยู่ๆก็มีเด็กวัดคนหนึ่งงนเงนมีลักษณะจะคล้ายจะเป็นลม แล้วก็ล้มลงไป และเมื่อลุกขึ้นมาดันไปคว้าไม้มาไล่ตีเด็กๆที่เล่นอยู่ด้วยกันจนแตกกระเจิงไปหมด แล้วพอเสร็จหลังจากนั้น เด็กคนนั้นก็เดินไปป่าช้าหลังพระวิหาร แล้วก็ไปนั่งขัดสมาธิ ทุกคนก็ตกใจเด็กๆในวัดก็สงสัยเลยตามไปดูนั่นก็ช่วยกันอุ้มไปบนหอสวดมนต์ทุกคนก็ต่างสงสัยว่าเด็กคนนี้อาจจะโดนผีเข้าสิงหรือเปล่า มีชาวบ้านมาดูนับร้อย ทุกคนก็ลงความเห็นกันไม่ได้ ก็เลยไปเอาหมอมารดน้ำมนต์แต่เด็กก็ยังไม่หาย มีพระอุปชาถนอมธรรมวิโรจน์ซึ่งทราบเรื่องและมาดู เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่ผีเข้าสิง แต่ว่าเป็นพระพุทธรูปเข้าสิง ซึ่งอาจารย์ก็เลยเอาดินสอหินแล้วก็กระดานเนี่ยให้เด็กชายคนนี้เขียน แต่ซึ่งตอนนั้นเด็กชายคนนี้ยังไม่ได้เรียนหนังสือไม่สามารถเขียนหนังสือได้ แล้วคำที่เขียนออกมาทุกคนก็ต่างตกใจ เพราะว่ามันเป็นภาษาไทยโบราณ เขียนไว้ว่ากูคือหลวงพ่อเขียว โอ้โห พูดแล้วขนลุกเลยค่ะ พ่อแม่ของเด็กชายเมื่อรู้เข้าก็มาอ้อนวอนขอให้หลวงพ่อออกจากร่างเด็ก และได้ให้สัญญากับหลวงพ่อเอาไว้ว่า จะอบรมสั่งสอนลูกไม่ให้เข้ามาเล่นซุกซนอีกค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ยังอยู่ในความทรงจำของชาวบ้าน แถววัดนั้นตลอดมา เด็กคนนี้ก็คือ นายสถิตภูลจีน ภายหลังเป็นข้าราชการครูบำนาญที่อำเภอบ้านแพรกค่ะ และนี่ก็คือวัดที่สถิตของพระพุทธรูปองค์ที่ 3 เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอบ้านแพรก นั่นก็คือหลวงพ่อเภานั่นเองค่ะ หลวงพ่อเภาอยู่ที่วัดหลวงพ่อเภาหมู่ 4 ตำบลบ้านแพรกค่ะ เดิมเป็นวัดเก่า ปรากฏเป็นหลักฐานโคกร้างสันนิษฐานว่า เดิมยังคงมีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อน ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีชาวมอญกลุ่มหนึ่ง อพยพหนีภัยสงครามมาจากเมืองหงสาวดี โดยเดินทางมาทางเรือสำเภาขึ้นมาตามแม่น้ำลพบุรี พอถึงบ้านแพรกก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง กระแสน้ำเชี่ยวทำให้เรือสำเภาล่มลง บริเวณใกล้เคียงมีโคกวัดร้าง ซึ่งชาวมอญเหล่านั้นก็ได้มาอาศัยอยู่ชั่วคราว และได้พบซากปรักหักพังของพระพุทธรูปมากมาย เกิดความเลื่อมใสเป็นอย่างมาก จึงได้สร้างพระขึ้นที่วัดโคกร้างแห่งนี้ค่ะ ต่อมามีพระภิกษุจากทางเหนือธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่นี่ชื่อว่าพระภิกษุทองดี ท่านก็ได้เห็นว่าที่เนี่ยเป็นป่ารกร้างไม่ค่อยมีพระพุทธรูป จึงได้ไปสอบถามคนเฒ่าคนแก่ในละแวกนั้น จึงได้ทราบประวัติความเป็นมา ท่านเลยถากถางโคกวัดแล้วก็บูรณะวัดใหม่ พบว่ามีพระพุทธรูปซากเรือสำเภาเสากระโดงเรือปรากฏอยู่ตามที่เล่ามาทุกประการ ท่านเลยมีความเลื่อมใสและศรัทธามากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ พระภิกษุทองดีเริ่มสร้างวัดแห่งนี้โดยวางฐานรากเป็นรูปเรือสำเภา มีองค์พระประธานอยู่บริเวณกลางเรือ แต่ขาดทุนทรัพย์ จึงทำให้ท่านต้องเดินทางกลับเมืองเหนือเพื่อหาเงินมาก่อสร้างต่อ แต่ท่านก็ไม่ได้กลับมาอีก เพราะมรณภาพลงเสียก่อน จึงเป็นที่น่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นรูปเรือสำเภาที่ท่านวางโครงการไว้ ประกอบกับโครงเหล็กก็ถูกตัดขโมยไปขายหมด และไม่มีผู้สานต่อมาจนปัจจุบันค่ะ วัดหลวงพ่อเภามีการบูรณะครั้งใหม่ในปีพุทธศักราช 2514 ในวันที่ 16 เมษายนของทุกปีจะมีงานปิดทอง และส่งน้ำพระไหว้หลวงพ่อเภา ก็จะมีประชาชนหลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาบ้านแพรก ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำลพบุรีค่ะ
พิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาบ้านแพรก ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำลพบุรี เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีสื่อการเรียนการสอนอันทรงคุณค่า ที่ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ถึง2รางวัลด้วยกันค่ะ โดยมีอาจารย์ประสานเสถียรพันธ์เป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ และมีอาจารย์ไพบูลย์คล้ายวงศ์เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาบ้านแพรกนี้ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2526 ค่ะ สิ่งแรกที่อาจารย์ทั้งสองท่านทำก็คือเดินทางสำรวจรอบอำเภอบ้านแพรก เพื่อจัดทำแผนที่อำเภอบ้านแพรก และได้พบสิ่งต่างๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะ อาจารย์ทั้งสองท่านจึงได้นำมาจัดเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งหมด 9 ฐานค่ะสำหรับฐานที่ 1 ก็คือเศษกระเบื้องเล่าเรื่องโบราณ คือนำเอาเศษกระเบื้องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ มาศึกษาหาที่มาว่าผลิตจากไหน แล้วมาอยู่ที่อำเภอบ้านแพรกนี้ได้อย่างไร อย่างชิ้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ มีอายุราว 700-800 ปีเลยทีเดียวค่ะ เป็นลายนักรบโบราณอยู่บนหลังม้าค่ะ ส่วนชิ้นนี้สำคัญทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
ชิ้นนี้เป็นเตาเผาแม่น้ำน้อยครับตำบลเชิงกระอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
อ๋ออำเภอบางระจัน
อันนี้เป็นเตาเผาสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับ เป็นพวกเตาเชิงกรานหม้อชนวนแบบต่างๆ ฝาหม้อชนิดโค้งเนี่ยครับเนี่ยนี้เป็นภูมิปัญญา
คือยังไงคะอาจารย์มันคืออะไร
คืออย่างเนี้ยสมัยก่อนในเวลาต้มข้าวเนี่ยเวลาทำกับข้าวหรือ
ค่ะ
ทำแกงเนี่ยเวลาเดือดเดือดเนี่ย
ค่ะ
เป็นภูมิปัญญาก็จะทำให้มันโค้งเนี่ยเวลาเปิดมาปั๊บไอมันก็จะผ่านไม่ลวกมือเรา
อ๋อ
เนี่ยเป็นภูมิปัญญา
นอกจากนี้ยังมีเตาเผาจากศรีสัชนาลัย ซึ่งก็คือเครื่องสังคโลกที่มีชื่อสมัยโบราณไปจนถึงประเทศจีนนั่นเองค่ะ ส่วนฐานที่2ก็คือตำนานความรักของคนบ้านแพรกค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม คานรักเป็นคานที่ชายหนุ่มทำให้หญิงสาวที่ตัวเองรักมากที่สุด อีกชิ้นก็คือเครื่องกอได้ปี 2475 ค่ะ เรียกว่ากอได้สายใยรักค่ะ มี2ชิ้นในตัวเดียวกันนะคะ ของผู้หญิงจะเป็นตัวใหญ่ ส่วนของผู้ชายจะเป็นตัวเล็กค่ะ ก็คือฝ่ายชายมีฐานะแย่กว่าฝ่ายหญิง ก็เลยแทนสัญลักษณ์เครื่องกอได้ของฝ่ายชายเล็กกว่าฝ่ายหญิง แต่ก็ไม่สมปรารถนานั่นเองค่ะ ฐานที่3ก็คือ ตุ๊กตากับภูมิปัญญาไทยค่ะ ฐานนี้ทำให้จิวเรียนรู้ค่ะว่าวัตถุประสงค์ที่คนโบราณปั้นตุ๊กตามี3วัตถุประสงค์ค่ะ ก็คือ 1. ปั้นไว้ให้เด็กเล่น 2. ปั้นไว้สำหรับแก้บน เช่น พวกช้างแก้วและม้าแก้วค่ะ และ 3. ปั้นไว้เสียกบาลค่ะ ก็คือเมื่อปั้นเสร็จแล้วก็จะหักศีรษะออกเสีย เพื่อให้ตายแทนเรานั่นเองค่ะ ฐานที่ 4 ซึ่งก็คือลิเกหอมหวนที่อยู่ในคำขวัญของอำเภอบ้านแพรกนั่นเองค่ะ เมื่อมาถึงที่นี่จิวถึงได้มีโอกาสทราบว่าที่แท้แล้วอาจารย์ประสานก็คือผู้ที่แต่งคำขวัญให้กับอำเภอบ้านแพรกนั่นเองค่ะ สำหรับลิเกหอมหวนก็คือ ราชาลิเกแห่งเมืองไทยค่ะ ท่านเกิดที่บ้านห้วยทรายอำเภอบ้านแพรก บริเวณวัดหลวงพ่อขาวนั่นเองค่ะ ฐานต่อไปก็คือฐานที่ 5 ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในคำขวัญของอำเภอบ้านแพรก คือพัดสารนั่นเองค่ะสำหรับพัดสารแรกเริ่มของบ้านแพรกเป็นแบบห้าเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วต่อมาก็พัฒนาเพื่อความสวยงาม จนมีลวดลายเป็น 12 นักษัตร และที่พัดสารบ้านแพรกโดดเด่นกว่าที่อื่น ก็คือมีเส้นตอกเล็ก และมีลวดลายที่ไม่เหมือนใคร และโดดเด่นที่สุดค่ะ ก็คือจะออกแบบเป็นรูปหัวใจใส่ลายเครือวัน ซึ่งก็คืออาจารย์ประสานเป็นผู้ออกแบบนั่นเองค่ะ ฐานที่ 6 สมุดข่อยโบราณค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์นี้มีสมุดข่อยสะสมมากมายค่ะ ทั้งตำรายา ตำราทางพระพุทธศาสนา วรรณกรรมสมัยอยุธยา ตำรายาช้าง และอื่นๆอีกมากมายกว่า 300 เล่มค่ะ ที่สำคัญนะคะ ที่เป็นที่ภูมิใจของชาวบ้านแพรกนะคะ คุณผู้ชม คือมีชื่ออำเภอบ้านแพรกในสมุดข่อยสมัยรัชกาลที่ 5 ด้วยค่ะ ฐานต่อไป ฐานที่ 7 เป็นเครื่องสานโบราณค่ะ ที่นอกเหนือจากพัดสานที่เป็นสัญลักษณ์ของชาวบ้านแพรกในฐานที่ 5 แล้ว ฐานนี้ก็มีเครื่องจักสานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต บนลุ่มแม่น้ำของชาวบ้านแพรก จำพวกเครื่องดักปลาต่างๆค่ะ ฐานที่ 8 เปิดตำนานเรือไทย หรือเรือกับวิถีชีวิตของคนลุ่มแม่น้ำลพบุรีค่ะ ชาวบ้านแพรกในอดีตใช้ชีวิตทางน้ำก็ต้องใช้เรือเป็นพาหนะที่เรียกว่าทุกบ้านก็ต้องมีค่ะ เรือของชาวบ้านแพรกมีเรือหลายประเภท เช่น เรือพายม้า เรือม่าน เรือโป่ง เรือบด และเรือสำปั้นค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม และก็ภูมิปัญญายิ่งใหญ่ของชาวอำเภอบ้านแพรกครับถึงจะเป็นอำเภอที่เล็ก แต่อำเภอบ้านแพรกเนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่เหนือสุด มีรูปร่างเหมือนมงกุฎเหมือนเพชรยอดมงกุฎ เลยฉายานามของอำเภอบ้านแพรกก็คือบ้านแพรกมงกุฎแห่งพระนครศรีอยุธยาครับ
และฐานสุดท้าย ฐานที่ 9 หุ่นฟางวิถีไทย นอกจากวิถีชีวิตกับสายน้ำของชาวบ้านแพรกแล้ว ก็ยังมีวิถีชีวิตอยู่กับการทำนาค่ะ จึงต้องมีหุ่นฟาง ซึ่งเป็นหุ่นไล่กาสำหรับไล่หนูไล่นกค่ะ ฐานนี้อาจารย์ได้ประยุกต์หุ่นฟางมาแสดงวิถีชีวิตของชาวบ้านแพรก เช่นหุ่นตัวนี้นะคะ เป็นหุ่นที่แสดงถึงวิธีการสุ่มปลาค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้สะท้อนวิถีชีวิตจากหุ่นฟางค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาบ้านแพรกค่ะ คุณผู้ชมถ้ามีโอกาสต้องมาชมให้ได้นะคะ โดยสามารถติดต่อเข้าชมได้ที่อาจารย์ไพบูลย์คล้ายวงศ์หรืออาจารย์ประสานเสถียรพันธ์ โรงเรียนบ้านแพรกประชาสรรค์ค่ะ และนี่ก็คือของดีของอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่คุณผู้ชมหากได้เดินทางมาเยือน ก็จะสามารถสัมผัสได้กับวิถีชีวิตท้องถิ่นที่มีเสน่ห์ในตัวเอง อย่างที่จิวได้พาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้ค่ะ และหากคุณผู้ชมประสงค์ที่จะมาเยือนอำเภอบ้านแพรก ก็สามารถเข้าพักได้ตามสถานที่พักอำเภอใกล้เคียง ก็คือที่อำเภอมหาราช โรงแรม Sun Drive Inn Resort ตำบลบ้านขวาง โทร 081 833 3348 ค่ะ